เขา คิดถึงคุณไหม เช็คพลังงานของเขานะคะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ เช็คพลังงานของเขาว่าตอนนี้เป็นอย่างไรค่ะนะคะ เขาคิดถึงคุณไหม ว้าว แน่นอนค่ะ เขาคนนี้นะเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดนะ เครียดนะ ในชั่วโมงนี้ตอนนี้เครียดมากๆเลย มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้กังวลใจ มีเรื่องให้คิดเยอะ มีเรื่องให้เขาต้องท้าทายอยู่ตลอดเวลา รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีความสุขค่ะ กับสิ่งที่เขาเป็นนะตอนนี้นะ รู้สึกว่าตัวเขาเองไม่สบายใจ มีเรื่องให้ต้องคิดเยอะมากๆเลย เขาอยู่ในแวดวง ในสิ่งที่มันเหมือนแบบเขาไม่สบายตัว หรือมีคนกำลัง พูดถึงในทิศทางที่เขาไม่ดีอยู่ นะคะ เขารู้สึกว่าตัวเขาต้องการกำลังใจค่อนข้างมากๆเลยนะคะ โอ้ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้ใจคน แล้วก็โดนแทงข้างหลังอยู่ตลอดเห็นไหมคะ เห็นดาบไหม เป็นคนที่คนที่แบบให้ใจคนนะ แล้วโดนถูกนินทาว่าร้ายอยู่ตลอดเวลา ชอบ support คนรอบข้างนะคะ ชอบ support คนใกล้ตัว หรือคนใกล้ชิด นะคะ มักจะเป็นนัก support ที่ดี ให้กับคนใกล้ตัวหรือคนใกล้ชิด นะคะ เขาใจดี คนนี้เป็นคนใจดีจริงๆ แต่เป็นคนเครียด วิตกกังวล ต้องการ กำลังใจมากในชั่วโมงนี้ วินาทีนี้ มันเหมือนตัวเขากำลังที่คิด ที่จะหาทางหลุดพ้นจาก อะไรที่มันมีอยู่ในกรอบเดิมๆตรงเนี้ย อยากจะทำอะไรที่มันรู้สึกสนุกเร่งรีบ ไม่ต้องเครียด พอรู้สึกว่าตอนนี้เขาเครียดมากเกินไป หรือเขาได้รับอะไรที่มันรู้สึกไม่ enjoy กับตัวเขา หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดน่ะ เขาก็ไม่ได้โทษคนอื่นนะ เขาโทษตัวเองที่เขาพยายามที่จะอยู่กับสิ่งสิ่งนี้มากเกินไป แล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช้ความอดทน ที่ผ่านมา แล้วพอมาอยู่กับตรงนี้เขาเลยปรับสภาพในตัวเองไม่ได้ นะคะมันเหมือนเขาได้เลื่อนตำแหน่งใหม่แล้วไปเจอลูกน้อง เจอเจ้านาย เจอบริวารที่มันค่อนข้างที่จะแบบอู้จี๊ดจ๊าดอ่ะเขาก็ต้องรู้จักการปรับตัว การหาเงิน การดูแลตนเองค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ ใจความความรู้สึกของและสิ่งที่มันสำคัญที่สุดในตัวเขาตอนนี้มันเป็นอะไรที่มัน เหนื่อยใจ ท้อใจ ต้องการกำลังใจ ต้องการใครสักคนที่ เข้ามา support เขา เขารู้สึกอ้างว้างนะคะ แล้วก็โดดเดี่ยวตัวคนเดียว ตอนนี้นะ รู้สึกว่าเครียด วิตกกังวลนะ โอเคค่ะ คนคนนี้นะ เร่งรีบค่ะ อยากจะไปไหนสักที่หนึ่งเพื่อให้ตัวเองสบายใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ มันเหมือนแบบเนี่ย คิดไปเรื่อยอะปวดหัว กังวล คิดเรื่องเดิม คิดไม่ตก แล้วก็ให้ใจคนอื่นไป แล้วก็พอให้ใจไปปุ๊บ สิ่งที่มันกลับมาน่ะ มันไม่ตามตรงที่เขาต้องการ เขาก็เลยต้องถอยออกมา ตัวเขาพยายามที่จะถอยออกมานะ ถอยออกมาแล้วก็ให้มันมีจุดยืนกับตัวเอง แล้วก็ทำงานดีกว่า ทำงาน ถอยออกมาทำงาน ถอยออกมาดูตัวเองหรือฮิลตัวเองไว้ หรือพยายามที่จะยุงตัวเองไว้ แล้วก็เหมือนตัวเขาน่ะ เอาง่ายๆนะ ตัวเขาตอนนี้เขามีปัญหากับเพื่อนเขา หรือผู้ร่วมงานหรือทีมงานของเขา ซึ่งไว้ใจไม่ได้เลย นะคะ ปัญหาตรงนี้คุณกับเขาก็รู้ดี ซึ่งเขาจะคอยสื่อสารให้คุณอยู่ตลอด เขาคนนี้อยู่แดนไกลค่ะ ซึ่งต้องคอยเคลียร์ปัญหาให้กับคนในองค์กรหรือบริวารเขาหรือลูกน้องเขานำปัญหามาให้เนี่ย ตอนนี้ค่อนข้างปวดหัวที่ต้องรับ คือเขาต้องแก้ไขอย่างโดยด่วนนะคะ อย่างโดยด่วนอย่างทันฟัน นะ ณ ตอนนี้นะ และตัวเขาอ่ะ ก็ พยายามที่จะมองหาแสงสว่างให้กับตัวเอง พยายามที่จะทำอะไรก็ได้ที่ให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่ต้องเครียดอยู่กับจับจุดจุดนี้จุดเดิม เขาพยายามที่เดินออกนะคะ ในมุมมองเห็นความรู้สึกว่าตอนนี้เขาพยายามที่จะเดินออกกับความทุกข์ครั้งนี้ หรือพยายามที่จะไม่ไป ยึดติดกับความทุกข์ครั้งนี้ ทำงานเพื่อลืม ทำงานเพื่อไม่ต้องไปสนใจ แล้วก็ถอยออกมาก้าวหนึ่ง แต่การถอยของเขานะไม่ได้หมายความว่าเขาจะถอยออกมาโดยที่ พยายามบอกตัวเองว่า เฮ้ย ฉันถอยแล้วนะ ฉันไม่ไหวนะ เปล่าค่ะ เขาพยายามที่จะดึงตัวเองออกมาจาก safe zone ที่มันไม่โอเค นะคะ มันที่อะไรที่มันไม่มีโอโซนอะไรที่มันไม่มีบรรยากาศไม่ดีเขาจะไม่อยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือความรักค่ะ ความเมตตาค่ะ และความหวังดีที่เขากำลังที่จะทำให้มันชัดเจนมากขึ้น กำลังที่จะทำให้มันดีขึ้นเนี่ย ตอนนี้มันเป็นใจความความรู้สึกหรือความสำคัญมากๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการทำงานกระบวนการแบบแผนหรือสิ่งสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น ใจความความรู้สึก ที่ดีระหว่างคุณกับเขานั่นแหละนะคะ แล้วคุณเนี่ย เขานะ ที่เขาเจอปัญหาแบบนี้คนแรกที่เขาคิดถึงก็คือตัวคุณ เขามองคุณดีมากๆเลยเพราะว่าคุณไม่คิดลบ คุณให้เขาสู้ ให้เขาเผชิญกับปัญหาตรงนี้ไปให้ได้คุณ อธิบายหรือพูดกับเขาให้ฟังให้รับรู้ถ้าเขาอะผ่านปัญหาตรงนี้ได้ทุกอย่างก็ ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาแบบคิดอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็เชื่อคำพูดของคุณ นะคะเพราะว่าเขาเหมือนเริ่มการทำงานใหม่ ด้วยเขากับคุณอยู่แดนไกลกันแต่เขากับคุณเนี่ยใจที่มันประสานกันน่ะคลิกกัน มากๆนะคะช่วงนี้คนที่เขานึกถึงคนแรกก็คือตัวคุณ นะคะตัวคุณ อยากที่จะเจอคุณมาก ได้ยินเสียงสักนิดก็ได้ <laughs> ได้ยินเสียงสักนิดก็ดีนะคะ ได้ยินเสียงอันอ่อนหวานของคุณ อันไพเราะของคุณ หรือได้ยิน เสียงที่มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาดีขึ้นอะหรือเขาประทับใจในน้ำเสียงคุณ เขารู้สึกท้อ รู้สึกถดถอย กับสิ่งที่เจอมาก หรือรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับสิ่งที่เจอ เขาพยายามนิ่งเฉยแล้ว เขาพยายามอยู่นิ่งแล้ว เขาพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นแล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้มีอะไรปรับตัวกันมากขึ้นมากกว่านี้ ฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดเขาเรียกว่า เออ ไม่เป็นไรนะ อุปสรรคครั้งนี้เขาก็เชื่อฟังคุณนะ อุปสรรคครั้งนี้มันจะทำให้เขาเติบโตในอนาคต ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ แน่นอนค่ะ คนคนนี้ธาตุลมธาตุไฟผสมกัน ธาตุลมธาตุไฟผสมกันตรงฉินมาก ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่เขาจะแบบพร้อมเลย พร้อมรบ แต่ตอนนี้ไม่รบแล้ว หันหลังเลยดีกว่า ใน ที่ทำแบบนี้ได้ก็เพราะคุณ เขาขอบคุณทุกอย่างเลย ที่คุณทำให้เขามีวันนี้ ที่คุณทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอ่ะเฮ้ยมันมันแสนที่จะวิเศษแล้วมันแสนที่จะมีความหมายมากๆเลย ถ้าไม่ได้คุณเนี่ยเขาก็แย่เหมือนกัน จริงๆ ถ้าไม่ได้คุณเขาแย่เลยนะ ถ้าไม่ได้คุณคอยพยุงใจหรือฮิวใจเขาตรงเนี้ย เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความหมายจริงๆนะคะ เขาไม่มีความหมายจริงๆ ที่เขาอยู่ได้ก็เพราะคุณ เขาเรียนรู้นิสัยใจคอของคุณ เขาเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณ นะคะ แล้วก็ แสงสว่างในตัวคุณอ่ะ มันมีออร่าจับมาก มันมีพลังงานดีดี พลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานที่ของ safe zone มันเป็นพลังงานของคนที่ มีความรู้ มีองค์ความรู้ค่อนข้างเยอะ มีไลฟ์สไตล์ มีองค์ความรู้ เป็นผู้นำ นะคะ ในตัวคุณนะ The Sun เป็นไพ่แห่งแสงสว่าง The Sun มันจะมีแสงอาทิตย์ที่อยู่ มาปกคลุม หรือคุณไปที่ไหนหรืออย่างไรเนี่ย คุณจะต้องเป็นคนที่มีแสงสว่าง แสงสว่างของตัวคุณอ่ะมันส่องให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่ตรงเนี้ยมันดีขึ้นนะ ด้วยคำพูด ด้วยการกระทำ ด้วยความคิด ด้วยสัจจะ ตัวคุณเป็นคนมีสัจจะ แล้วเขาก็มองว่าตัวคุณอ่ะดีนะ เขาอยากทำให้ได้เหมือนคุณจัง เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำได้แบบนี้หรือเปล่า เพราะตัวคุณมันเหมือนแบบโอ้โห perfect มากทุกอย่างอะ และยอมลดตัวมาคุยกับเขาอะไรเงี้ย แบบตัวเขาก็ไม่ได้มีคุณค่าอะไรมาก แต่ตัวคุณให้คุณค่าเขาไม่ได้มองที่ภายนอก ฐานะการศึกษา คุณมองเขาที่จิตใจ คุณมองเห็นเบื้องลึก คนคนนี้ คุณให้โอกาสเขา เขาสามารถพัฒนาตัวเองได้ เขาพอเขารู้แบบนั้น เขารู้สึก อุ้ย ประทับใจหรือปลื้มใจมากๆ คนคนหนึ่งที่มีชีวิตดีแล้วอะ ยอมมา คุกคีกับคนที่ไปเรื่อยๆ กำลังเริ่มต้น มองหาอนาคตอะ เขารู้สึกว่าโอ้ น้อยคนนักนะ ที่จะมาทิ้งชีวิตดีๆ แล้วก็จะมา มาใช้ชีวิตอะไรแบบเนี้ย เนี่ยเขา เขา เขาเรียนรู้เลยว่าสังคมคุณดีมากๆนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งอันนะมันดีมากๆเลย ก็กว่าจะผ่านจุดนี้มาได้มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะสำหรับตัวเขา พอมันผ่านมาแล้ว เขาก็คิดว่า อืมทำยังไงให้มีความสุขในแต่ละวันดีกว่า Chariot คืออย่าเร่งรีบค่ะ นะคะ อย่าเร่งรีบ ความในใจของเขามันพรั่งพรูมาก อยากจะพูดอยากอธิบาย อยากจะอธิบายเรื่องงาน เรื่องความรู้สึกก่อนอันดับแรก อยากจะพูด อยากจะกอด อยากจะเจอแล้วพูดเกี่ยวกับเรื่องงานมากๆ มันเหมือนคุยกัน มันไม่ได้อรรถรสต้องเจอดีกว่า อะไรแบบเนี้ย เอออยากได้ยินน้ำเสียงข้างหูเบาๆ อยากพูด เพราะเสียงของคุณมันเหมือน เสียงดนตรีปะที่มันบรรเลงภายในใจหรือเสียงของคุณมันเป็นเสียงอันไพเราะเขาจะชอบมากๆเลยนะคะ อืม แล้วกำลังใจของเขาก็คือคุณนี่แหละที่ทำให้เขาสู้ได้นะคะ ที่ทำให้เขาสู้ได้ ที่เขาทำอยากเดินต่อ ที่ทำให้เขาอยากใช้ชีวิตอันมีคุณค่าอย่างมีความสุขนะคะ เขาอยากทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ไม่อยากทำให้มันแย่ลง อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวเขา และความรู้สึกตัวเขา แล้วก็สิ่งที่มันอยู่กับตัวคุณนะคะ ทุกสิ่งอันที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแหละ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นในอนาคต ขึ้นเรื่อยๆค่ะ นะคะ มันจะเกิดขึ้นในอนาคต มันจะทำให้ ให้อนาคตอ่ะ มันดีขึ้น ไม่มีอะไรเลยค่ะ ที่ทำไม่ได้ มันมี มันมี มันมีทำได้แต่มันต้องใช้เวลา เขาคิดว่าเป็นอย่างนี้นะ ความอดทนความเข้มแข็งของคุณและเขาทำให้มาเจอกัน อืม คุณกับเขาต่างให้โอกาสกัน Chariot ก็คือคนที่เร่งรีบทำงาน คนหางานหาเงินเก็บเงินวุฒิภาวะใกล้เคียงกัน วัยวุฒิใกล้เคียงกัน แล้วก็พูดกันรู้เรื่องอ่ะ พูดกันรู้เรื่องมีความสุข ไม่เครียด เออ ไม่ค่อนข้างเครียดที่มากเกินไป จริงๆเขาไม่ค่อยชอบคนที่เครียดนะ เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับคนเครียด เขารู้สึกไม่มีความสุข เขารู้สึกไม่สนุกเลย enjoy เขารู้สึกว่าทำไมต้องมานั่งเครียดด้วย ชีวิตคนเราไม่ต้องเครียดเยอะ อะไรแบบนี้ค่ะนะคะ มันก็จะเป็นในรูปแบบแบบของอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้ว มันทำให้มีความสุขอะถือว่าเป็นสิ่งดีมากๆนะคะ กับตัวเขา คุณเป็นแสงสว่าง เป็นนำทาง เป็นทั้งกระบอกเสียง ทำให้เขาหางานเก็บเงิน แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องเพิ่มเงินให้กับตัวเองมาก เพิ่มมูลค่าจากทรัพย์สินให้มันดีขึ้น ไม่ใช่เอาทรัพย์สินไปจำนำไปขายไปอะไรแบบเนี้ย เออ เขาคิดแบบนี้นะ คือเมื่อก่อนเนี่ย เขาคิดว่าตัวเขาอะไม่ได้อยากมีหรอกเครื่องประดับประดาในตัวเองหรือในร่างกาย แต่พอมีคุณเข้ามาเขาอยากมีอ c เซสซอรี่ต่างๆ เขาก็เลยทำงานเยอะๆ เนี่ยมันเป็นข้อเปรียบเทียบระหว่างไพ่ใบนี้นะ อยากทำงานเยอะเพื่อมีที่ดิน มีบ้าน มีรถ มีเงิน มีทอง ไม่อยากที่จะอยู่แบบ อะไรที่มันดักดานอะไรที่มันเก่าๆเดิมๆอ่ะเขาก็ hardcore เหมือนกันนะเขาชอบคุณเพราะคุณเป็นคนตรงดิ อุ๊ยตรงอ่ะ ดีจังเลยอ่ะทำไมคบกับคนนี้หรือชอบกับคนนี้เขารู้สึกว่า อืมพลังงานของคุณจ๋าเลย พลังงานนี้เป็นพลังงานทางด้าน การแบบ บูบูอ่ะอืมบูบูอ่ะ ถ้ามานี้แบบผิดหูนี้นิดหน่อยนะพร้อมพร้อมเสมออะ เงินคือการทำงานเก็บเงินงกเหมือนกัน หาเงินเก่งแทบไม่ได้ใช้คนอื่นใช้ สุดท้ายร่างกายเหนื่อยภูมิแพ้ นะคะปวดเข่าปวดตัว หาหมอ อะไรแบบนี้เนี่ยเขาแบบทำงานโดยที่ถ้าเหรียญนี้นะมันหมายว่าเขาทำงานโดยที่ไม่ห่วงสุขภาพเขาเลย แล้วก็ไม่ห่วงว่าตัวเองจะเหนื่อยไหมถ้าคงได้ทำงานพลังงานในการที่จะทำเนี่ยไฟฟ้าเรื่องงานเยอะมากๆมากๆเลย นะคะทุกสิ่งอ่านหรือทุกทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มองว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ มองว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มองว่ามันถูกจัดสรรมาแล้วในตัวเขาเองเขาเชื่อเรื่องพรหมลิขิต นะคะเขาเชื่อเรื่องพรหมลิขิต อะไรที่มันเป็นพรหมลิขิตเขาจะไม่ฝืน อะไรที่ไม่ใช่เขาต้องปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม คนนี้ใจดีค่ะใจดีชอบช่วยเหลือคนบอกแล้วว่าชอบช่วยเหลือคน ไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้อยู่กับที่เวลาทำอะไรอ่ะเขาจะต้องคิดเลยว่าจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน นะคะจริงก็คือราชสีห์ยอมผู้หญิงคนนี้ ยอมหมดหัวใจเลย ให้ทำอะไรก็ทำทั้งๆที่ราชสีห์จะต้องเป็นคนที่แบบนิ่งเงียบสงบ หรือแม้กระทั่งคิดก็ให้คิดน้อยๆไม่ต้องคิดเยอะทีเดียวถ้าร่างกะแบบอะไรแบบนี้เขาเป็นคนที่เหมือนแบบ ถูกคุณสยบ แล้วฟังเชื่อฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเชื่อฟัง ขอให้คุณบอกเท่านั้น จะเอาอะไรจะทำอะไรขอให้คุณบอกขอให้คุณแบบมีความสุขเท่านี้เขาเห็นคุณมีความสุขกับเขาโดยที่เขาไม่ต้องเรียกร้องอะไรมากนะคะ แค่เห็นมีความสุขเขาก็ดีใจได้เขาก็ยินดีแล้วกับสิ่งที่เขา เป็นตอนนี้อะไรแบบนี้ค่ะนะคะมีคนคิดถึงคุณใช่คิดถึงคุณมากคิดถึงทุกอย่างเลย ตอนนี้กำลังนั่งรูดมือถือโทรศัพท์อยู่ อยากจะเปิดใจอยากจะมาหา อยากจะใช้เวลาร่วมด้วยนะคะ นะคะอยากทำงานให้เสร็จเดี๋ยวฉันต้องรีบทำงานให้เสร็จเพื่อฉันจะมาพบคุณ เดี๋ยวผมจะทำงานให้เสร็จผมจะไปพบคุณ อะไรแบบนี้มันเหมือนรู้สึกว่าในใจกันมันพลั่งพลูมากๆมันตรงสเปคมากๆตรงจ๋ากันมากๆเลย จ๋าสะบัดเลย นะคะตรงใจตรงสเปค อืม ทำตรงใจตรงสเปคตรงที่คุณทำงานเก่ง ไม่พูดเยอะทำงานเก่งแล้วก็ ถึงจะมีบ้างในมุมมองที่คุณแบบเออก็เหนื่อยเนาะ เหนื่อยก็ไม่พูดกับใครละระบายไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็เข้าใจมากๆนะคะในสิ่งที่คุณเป็น เขาก็คิดว่ามันไม่มีอะไรหรอกถ้าคนที่เขาไม่ ไม่ รักเราเขาก็จะไม่ใส่ใจอย่างนี้เหมือนตัวคุณน่ะก็เฝ้าใส่ใจเขานะคะความนิ่งของคุณมันทำให้เขากลัว มันทำให้เขาหวั่นไหวมันทำให้เขากลัวมันทำให้เขารู้สึกว่า เขาต้องจัดสรรหรือจัดการอะไรบางอย่าง กับ สิ่งที่เป็นแบบนี้เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะก็ อื่นๆเกินไปอ่ะมึนๆอื่นๆเกินไปโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรมากโดยที่ไม่ได้สนใจว่าคนรอบข้างหรือคนใกล้ตัวเนี่ยจะรู้สึกยังไง หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เขาเป็นหรือสิ่งที่เขาเจอตรงเนี้ยมัน ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเอาเปรียบกับคนใกล้ตัวหรือคนรักของเขา อืมเขาอยากจะแก้ไขตัวเองมากกว่าโดยที่ไม่ต้องไปแก้ไขคนอื่น ขอให้บอก บอกให้จัดหมดเพราะเขามีใจให้คุณคิดถึงคุณถ้วยก็ดูอยู่แล้วสัญลักษณ์ก็คือถ้วยมันคิดถึงอยู่แล้ว มันพลั้งพลูหรือมันเป็นคำพูดออกไม่หมดหรอกแต่มันคิดถึงมากคิดถึงมากถึงมากที่สุด คิดถึงจนสุดหัวใจคิดถึงแบบอยากที่จะเจอจังเลยอ่ะเอออยากที่จะอธิบายในสิ่งที่บางครั้งไม่ได้โอกาสแบบที่เหมาะๆเลยที่จะอธิบายบางครั้งแทบจะไม่รู้อะไรเลยแต่โดนบูลลี่บูจี้อะไรแบบเนี้ยอืมตัวเขานะแต่พอเจอคุณแล้วเขาจะต้องเก็บ ความรู้สึกตรงนี้ไว้แป๊บหนึ่งและเขาก็กำลังรีด รีด ส่งสื่อสารภายในใจ ให้กับคุณโดยแท้จริงแต่ว่าเขาก็คิดว่าเขาก็ต้องปรับบ้างนะไม่ใช่เขาไม่ปรับ เขาจะมองมาเป็น hermit นิ่งๆเฉยๆให้คุณปรับคนเดียวก็ไม่ได้เขามองมุมมองเรื่องความรักเป็นพลังงานบวกเพราะคุณอะ กว่าจะหยุดหรืออยู่กับเขาอยู่กับลูกอยู่กับทุกคนที่เขาดูแลได้หรือรับในสภาพที่เขาเป็นได้นะก็ใช้เวลาเหมือนกัน นะคะใช้เวลา เออใช้เวลาค่ะ ไม่มีอะไรที่มันไม่สำเร็จถ้าเราไม่ลงมือทำ วันนี้มันเป็นฤกษ์งามยามดีแหละที่ ที่เขาคิดว่าตัวเขาออกมาจาก กำแพงที่มันมีแต่ทุกข์กำแพงที่มันมีแต่ความ ไม่มีความสุขอยู่ตรงนั้นนะคะฉะนั้นคุณคุณคือ สิ่งที่มหัศจรรย์สำหรับเขามาขุดกำแพง หรืออะไรที่มันปิดไว้นานแสนนานของเขาความนิ่งของเขาค่ะ มันทำให้ถูกสเปคคุณถูกใจคุณ เออนะคะความนิ่งความน่ารักหรือความอ่อนโยนของคุณอะมันทำให้เขาถูกใจในหลายๆอิริยาบถ นะคะทุกความอ่อนโยนทุกรายละเอียดหรือดีเทลที่มันใส่ใจเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความรักโดยแท้จริงอย่างละมุนละม่อมเขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่จริงนะมันไม่ได้เป็นความรักเพื่อฉาบฉวยหรือเปิด ไม่เปิดเผยไม่ได้หรืออะไรแบบเนี้ยเขาเห็นใจนะคะ เออเขาเห็นใจ เมื่อคุณอะเป็นแบบนี้ก็เพราะอาจจะตัวตัวเขาเองด้วยก็ได้ แต่เขาก็พยายามที่จะเร่งรีบเพื่อที่จะมา contact กับคุณ safe zone ความรู้สึกที่ดีๆให้กันกับกับคุณ ไม่มีสักวินาทีไหนที่ไม่คิดถึงคุณ ทุกวินาทีเขาคิดถึงคุณ นะคะ อันนี้ค่ะ มีคนคิดถึงคุณก็คือคนที่อยู่ใกล้นะคะ The World แสงสว่างในตัวคุณ มันเหมือน The World ที่ให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าในตัวเอง เขาสามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้ ในอนาคต เขาสามารถที่จะ support ตัวเองได้ เขาสามารถที่จะอยู่ แบบ ใช้ชีวิตเป็นปกติได้เมื่อมีคุณนะคะ เข้ามา พลังงานนี้เป็นของคุณและเขา ความรักของเขาที่มีให้คุณมันเยอะมากๆ จะอธิบายเป็นยังไงดีถึงจะให้คุณเข้าใจ นะคะ ความรักของเขาที่มีให้คุณเยอะมาก มันเป็นความรักอย่างไม่ได้ผูกมัด แต่มันเป็นความรักอย่างผูกพันมากกว่า การผูกมัดกับผูกพัน นะคะ หลายอย่างหลายสิ่ง ที่มันเกิดตอนเนี้ย เขาเรียกว่าความรักจากแท้จริงจากตัวเขาบันเทิงอยู่กับคุณก็บันเทิง มีแต่เรื่องให้ ให้ยิ้มตลอดมีแต่ถ้ามีเรื่องทุกข์คุณก็ไม่อยากจะส่งผ่าน energy มัน คุณรู้สึกว่าถ้าอะไรพลังงานลบคุณจะไม่ค่อยเข้าใกล้คุณจะอยู่กับพลังงานบวก มากๆนะคะเขารู้หัวใจตัวเองว่าวันนี้ต้องการอะไรตอนนี้เขาต้องการใคร เขาทำไมถึงต้องทำแบบนี้ตลอด ก็เพราะว่าบางครั้งเขาอยากจะเออให้คุณง้อเขาบ้างแต่คุณก็ไม่ง้อเขาแล้วเขารู้ดี เขาเลือกที่จะนิ่งนิ่งดีกว่าเออไม่ง้อก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวนิ่งเองก็ได้ไม่เป็นไรสุดท้ายสุดแล้วและท้ายสุดที่แท้จริงเขารักคุณ เขาต้องการ ความรักที่แน่วแน่ความรักที่มั่นคงไม่ได้เป็นความรักที่ฉาบฉวยหรือหลอกลวง นะคะเป็นความรักที่ พัฒนากันไปเรื่อยๆค่ะพลังงานนี้เป็นของคุณและเขานะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเขาเนี่ยมองหาอนาคตที่แสนไกลมากๆไม่ได้วุ่นวายซับซ้อนอะไรเยอะฉะนั้น ทั้งคุณและเขาค่ะมีโอกาสที่จะได้คุยและเคลียร์กัน นะคะธาตุลมค่ะธาตุไฟค่ะ นะคะธาตุลมธาตุไฟค่ะ ที่อยู่ในเรนดอมนี้ธาตุน้ำค่ะทำบุญนะคะปล่อยปลาบ้าง ชีวิตจะดีขึ้น นะคะสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรจะดีขึ้นมาก นะคะแล้วก็สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังคุณจะได้อย่างสำเร็จ นะคะอย่างตั้งใจ นะคะ ขอให้เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองว่าคุณทำได้และทุกอย่างจะสำเร็จความรักก็เช่นกันค่ะมีคนคิดถึงคุณตอนนี้เขาคนนี้แหละค่ะ คนที่คุณให้ใจอยู่ตลอดหรือคนที่มีเอฟเฟกต์ปฏิกิริยาความรักให้กับคุณอาจจะเป็นคนใจแข็งบ้างต้องการให้คุณง้อต้องการให้คุณเข้าใจแต่เขาน่ารักค่ะเขาดูสดใสเขาเหมาะสม นะคะ และคุณก็เช่นกัน เขามองกลับแบบนี้กับคุณเช่นกันนะคะ เขาจะทนุถนอมคุณหรือความรักครั้งนี้ไว้ให้ดีค่ะ ที่สุดค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ